ปะ เป็นอะไรที่หาดูยากมากครับ รุ้งกินน้ำกลางกรุงเทพ โอ้ยตึกสีทองอร่ามเลย ป๊าดอยู่ นี่แหละ ถนนสีลมศาลาแดงเนี่ย โอ้ ไม่เคยเห็นสักที ไม่ค่อยมีนะ รุ้งกินน้ำกลางกรุง บ้านผมเอิ้นรุ้งกินน้ำครับ จากสวนลุมกินไปแม่น้ำเจ้าพระยามั้งนี่ตึกปากสีลม นี่แหละ เวลา6 โมงแลงพอดีฝนตกเช้าใหม่ๆ มันเป็นอะไรที่แปลกอยู่นะ ไม่ค่อยเห็นมีนะ เนี่ย กลางกรุงเทพ